เจ๊แตง เฮ็ดหยังน่ะ
เก็บผักขาว่าจะไปแกงหน่อไม้
เก็บปลาครับเฮ็ดหยัง แกงหน่อไม้
จ้ะ
ตัดไปหมู่บ้านนี่บ่
แม่นแม่นตัดหัวนี่แหละ แต่ว่ายอดมันคือบ่งามปานใดอ่ะ
เก็บรวบเพราะเป็นกินซื่อ
เว้ยเพราะเป็นกินจังไดก็ต้องเอาใส่แต่มันแซ่บตัวเนาะ
มันบ่มีแหม
เออเริ่มเอานี่เดี๋ยวไปเริ่มทางพุดน้ำกระไดอยู่ดอก
อย่าเฝ้า
ฮะ
มีนี่ให้เบิ่ง
อิหยัง
เอาไปไว้ก่อนไป
เอาใส่ท้องเสียก็ได้เนี่ย อืม หยัง อีหยังของเจ้า
เจ้าเสียได้บ่
มีหน้าตาเลสไนอีก หยัง
เจ้าเสียได้บ่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังใส่เบิ่ง เฮ็ดอีหยังอีหยังของเจ้า
เขาเฮ็ดพากันเฮ็ดอยู่
เฮ็ด
เบิ่งเด้อ เห็นบ่ เอามืออยู่หม้องเก่า
ฮะ
อันนี้อยู่หม้องเก่า
ใส่ใส่เบิ่งใหม่ดู
นั่นออกจากกันได้
เอาเอาใหม่ดู
จังซี่ออกจากกันได้
จะเฮ็ดซ่าๆดูมันเร็วโพดว่าหั่นน่ะ
เอาเฮ็ดดูลองเบิ่งดู บ่แม่น
เหม็นบักขา บ่แม่นจังได๋ดูนี่
ให้นิ้วมันจิ้มอยู่หม้องเก่าบ่ต้องดึงออกจากดัง
สิบ่
เอามือสานกันประสานกันก่อน
สารแล้วนี่
เอาเฮ็ดดู
นั่นได้บ่นี่
มันแยกออกจากกันแต่ว่านิ้วอยู่หม้องเก่า นี่
มันบ่ได้ดอก
นี่แบบนี้เบิ่งเบิ่ง
ปึ๊ด
นั่น ปึ๊ดนั่น ปึ๊ดนั่น
ปึ๊ดนั่น ปึ๊ดนั่นโอ้ยมันบ่ได้ดอกหยาน
โอ้ย อย่างอย่างนั้นนะ
ใส่บ่ขึ้นใส่บ่ดู
เนี่ยเนี่ยซื้อไหม
คือบ่ได้ยอัน บ่ได้เด้เจ้าคือเฮ็ดได้วะ
นี่ นั่นน่ะ ซื้ออย่างอย่าง
ฮะ
อืม เบิ่งดีๆนั่นน่ะ
มึงดีแล้ว ฮะน่ะมันบ่ได้แม่เอาใส่บังดู
นี่ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย นั่นน่ะ มันบ่ได้ไปคูบลงสิ เนี่ย
เอาชึบ
นั่นน่ะ ชุบกากบาทนั่นน่ะ
กระชุบกากบาทละนี่ก็กากบาทแล้วเนี่ย
มันหนีบตัวนั่นน่ะ
โอ้ย
กากบาทจังซี่แหมจังซี่นะ
เจ้าคือเฮ็ดได้
แม่
บ่แม่นเจ้าบ่ได้เอามือไขว้กันติ
นี่ก็คุยกันอยู่นี่นี่บ่นี่คุยกันนี่เห็นบ่นี่ออกจากกันได้ โอ้ไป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 หาเก็บผักรถไปไปไป บ่ได้ดอกมื้อนี่เจ้า
เจ้าเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้ มันก็กากะผาตัวนี้เจ้าอย่าพาไปเจ้ามาแม่ย่าเจ้าเฮ็ดข่อยเฮ็ดบัดมื้อบ่ได้เด้อนี่
โอ้ยสุดจะเป็น
โอ้ยเจ็บดังเลย ว่าจะหาได้หยังไม่คนเล่นหมู่ย่าเอ้ยเจ้านี่แต่ละมื้อแต่ละเว้น
ไปละ
สิไปเก็บผักมาแกงหน่อไม้
ไปเบิ่งหน้าก่อน
ไปโลด หาแต่แนวให้คนเล่น ราคาก็หมดแล้วล่ะนี่ต้องไปเก็บต้นพุ่น